เอื้อยๆเฮ็ดวุ้นกรอบอัญชันให้หลาเบิ่งแหน่ เอาว่าแม่นเอื้อยเคยเฮ็ดแล้วแหม อ๋อ ตอนนั้นเฮ็ดใบเตยเนาะ มามาสั่นสิพาเฮ็ด ต้มน้ำอัญชันก่อน ห้าร้อย มิลลิลิตร ใส่ดอกอัญชันลงไปกะกะเอาแล้วแต่มักสี แล้วก็บีบบักนาวลงไปจ้าให้เพิ่นเป็นสีม่วงสวยงาม แล้วก็เอามากรองด้วยเครื่องกรองสู้ชีวิตของเอื้อย เดี๋ยวนี้เรามีแฟนคลับนำเด้อสิบอกให้บัดที่นี่ก็เอาผงวุ้นสองช้อนพูนๆมาใส่แบบนี้แล้วก็แช่ไว้สิบนาทีเด้อจ้าให้เพิ่นดูดอิ่มน้ำเข้าไปก่อนจั่งเอาไปต้ม
ให้
เอื้อยๆต้มวุ้นรู้ได้จั่งใดว่ามันสุก เห็นบ่ตอนแรกมันสิมีเม็ดๆติดอยู่ช้อนเฮาบัดทีนี้เฮาก็ต้มไปจนฟดขึ้นเนาะพอวุ้นละลายเฮาก็ยกช้อนขึ้นมาเบิ่งมันสิบ่มีเม็ดๆติดแล้วเด้เห็นบ่เห็นบ่อันนั้นฟองอากาศเด้อนั่นน้อยๆละลายแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปสามร้อยกรัมปาดเอื้อยๆคือใส่หลายแท้น้ำตาลน่ะใส่น้ำตาลให้ถึงนี่ละวุ้นจังสิกรอบเพราะว่าน้ำตาลนี่ซอยให้เพิ่นตกผลึกใส่กลิ่นมะลินำเด้อบัดนี้ก็เอามาใส่พิมพ์วงกลมแล้วก็แบบใส่ถาดนำเอสิเฮ็ดสองแบบเลยจ้ามื้อนี้วุ้นของเฮาเซ็ตโตแล้วโอ้ยหมดก็หลายให้บัดนี้ก็แกะออกจากพิมพ์เป็นจังได๋น่ารักบ่กลมๆเอาตอแอแตะอันในถาดนี้เอื้อยก็สิปาดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมธรรมดานี่ละจ้าเอื้อยก็สิปาดก่อนพอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ละถ้าใหญ่ไปเดี๋ยวแห้งซ่าเบิ่งสีอัญชันงามคักเนาะบัดนี้ก็เอามาใส่ถาดที่เฮาสิเอาไปตากนั่นละจ้าเรียงๆให้พอเพิ่นห่างๆกันบัดนี้ใส่ไม้เสียบลูกชิ้นนั่นเด้อเคี่ยๆอันออกจากพิมพ์อันกลมๆเนี่ยกระเด็นกระดอนดีคัก
เอ้า ละ เอื้อย นี่ ให้ เบิ่ง
อันนี้ก็เสียดายแหมเอื้อยก็สิเอาไปตากนำแคะออกมาเบิ่งดึงออกก็งามไปอีกแบบเด้อล่ะเนาะไปๆสิเอาไปตากเด้อบัดที่นี่ไผรู้แน่ว่าเอื้อยสิไปตากหม้องใดเอาเดี๋ยวเอื้อยเอาไปตากก่อนเด้อเดี๋ยวกรอบแล้วเอื้อยสิเอามาให้เบิ่ง
นี่